วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ โอ้โห มืดอะ เออเอาละเราไปตามนี้เลยฮึบ เอา เชี่ย สวัสดีอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็ม เอ็ม จี Thailand ที วี นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมจะไปเล่นแมปหนีการคุมขังนางสาวอานิทรอนนะอันนี้นะ
ดี
โอเคก็เดี๋ยวผมจะกดตาม ไอ ดี ลูกสาวไปเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเป็นไงเดี๋ยวเราติดตามชมกันในเกมครับผม มาแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นครั้งแรกนะแล้วก็ยังไงถ้าสนับสนุนกันง่ายๆหรือกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมไป มาแล้วครับ ยังไงอะเล่นไงอะเราเป็นซอมบี้
เราจะต้อง
ฉันไม่ใช่อะไรเนี่ย
เราจะต้อง
ต่อยต่อยต่อยต้องอะไร
เราจะต้องกดคันเร่งตรงนี้ กดคันเร่ง
แล้วหนีเลยเหรอ
ใช่หนีเลยหนี
เอายัง
คุณครูก็เป็นหุ่นยนต์หนีเลย เอือบยังขยับแล้ว
วู้ฮู้ วิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอ โอ้โหมืดอะ เอ้ย
ว้ายผีหลอก
ไปทางไหนเนี่ย
ทางไปทางไหนก็ได้แล้วแต่
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> เหมือนเกมวิ่งไล่จับเลยอะ เราเล่นกันอยู่สองคนเหรอ
ไม่นะ คือมันมีหลายคนแต่ว่าไม่ได้
เฮ้ยมันมาแล้วมันจะถึงแล้วเนี่ย
อ๋อพ่อพ่อเอือฟินถูกตุย
โอ้โหทาง
<laughs> พ่อหัวตุยเลย
เกลียดอีตัวห่านี่ว่ะ
มันเป็นหุ่นยนต์พ่อฮัก
ไม่ต้องการอย่ามาขึ้นมาขายของตอนนี้แล้วคือยังไงต้องไปทางไหนอะ
ไปทางไหนก็ได้ให้มันมีช่องระบายอากาศก็จะสามารถที่จะ ไปได้
อีแอนิทอนเดี๋ยวก่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่ได้พ่อมินมันไม่ก็
ทำไมเล่าได้ส
ไม่นะฟินสวินฟินสวนไม่เป็นพ่อฟินสวนไม่เป็น
นี่ไงพ่อบอกให้มาทางนี้ก็ไม่เชื่อเห็นป่ะ
ไม่พ่อไอ้ครูมันอยู่ทางนั้นพี่ไปไม่ได้อะ
ไม่เชื่อเซนโคนันเลย เนี่ยพ่อมาถึงท่อระบายน้ำแล้วเนี่ยตามมา
เออไปไม่ได้
ให้รอปะ
ว้ายผีหลอก
ให้รอปะ
อ๋อคือฟินสวนไม่เป็นนะ
โอ
ให้ร้อให้รอ
ยพ่อไปแล้วนะ
อืมไปเลย
ไงวะ วู้
ไม่นะพ่อทางตันแล้ว
โอ้ย นี่มันโรงเรียนจริงเหรอวะเนี่ย เออ
ตกใจ
เรียบร้อย อีเวนเลย อ่ะเดี๋ยวรอถึงไหนแล้วออกไหนแล้ว
แล้วแต่
มันจะตกนะไอแผ่นเนี้ย ต้องรีบไปนะ เนี่ย
เอือ
โอ้เรียบร้อยกูสองรอบแล้ว
เรื่อง
มันไปพร้อมกันแล้วมันจะตกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ๊ย มันต้องไปทีละคนว่ะ ไม่งั้นแม่งร่วงว่ะ เดี๋ยวพ่อไปก่อน
คือถ้าเกิดว่าของพ่อตกอ่ะถ้าของควีน
อ้าวควีนรอดแล้ว
อ่ะของควีนในเครื่องยังไม่ตกก็คือควีนจะสามารถยืนได้ใช่
แสดงว่าไม่เหมือนกัน อ๋อ มัน มัน มันแตกแตกต่างกันถูกปะ
ถูก เร็วๆ
เอ้ย โอ้ย
เสียวเสียว
มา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 
เสียวตูด
นี่มันโรงเรียนอะไรวะโอ้โห
ตกใจ คือควีนนึกว่าแตกของหนูก็ไม่ได้
มาเร็ว
อุ๊
มาเร็ว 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 นี่นะครับสำหรับน้องๆนะ ใครที่ชอบโดดเรียนก็ดูเอาไว้ บางทีการโดดเรียนก็อาจจะไม่ใช่ เรื่องน่าสนุกเสมอไป
ไม่นะ
นี่นี่
ตุย
เด็กๆโดดเรียนบ่อย เด็กๆโดดเรียนบ่อย ไม่ต้องกลัวความช่ำเห็นป่ะ ความคล่องตัว มาเร็ว
พ่อพ่อตัวเรียนบ่อย
แต่ที่โรงเรียนไม่มีอย่างนี้ไง
อย่าพ่อปี
อะไรใจเย็นๆดี เดี๋ยวบอกจังหวะให้มา เดิน รอก่อน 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 เออไป
ได้แล้วได้แล้ว ยากมาก
ไม่จะยากเลย หุย เชี่ยลงบาส ยังไงอ่ะ ต้องเล่นบาสเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพ่อจะต้องมันจะมีตัววิ่งไล่
ไหนอ่ะ เฮ้ย เชี่ยตกใจ
ควีนชอบตายตลอดเลยครูเนี้ยทางเนี้ยเฮ้ยพ่อ
เอ้ย มึงต้องมาไล่ทำไม โอ้โห ตามมาถึงห้องน้ำเลยอ่ะ ไม่ให้ความมีความเป็นส่วนตัวกันบ้าง อาจจะเพื่อน เราหนีมาถึงท่อระบายน้ำแล้ว เออ แล้วผ่านไงอ่ะ
คือเราจะต้องกระโดดผ่าน
หรอ คลานไม่ได้หรอ โอ้โห ทางนี้ได้ป่ะ อ้าว ตายว่ะ
ไม่ได้คือควีนอ่ะคือที่
ผ่านยังไงอ่ะ
ควีนผ่านคือเราจะต้องไปชี้ๆตรงเนี้ยก็กระโดด
หรอ
เนี่ย
ไอ้ตาคนนี้มันโดดข้ามไปเลยอ่ะ ดูดิ ทำไมมันไม่ให้คลานวะเนาะ
มันผ่านไม่ได้หรอก
ไป เฮ้ย เรามีเพื่อนแล้วเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าทิ้งกันเพื่อนไปด้วยกัน จะได้ไม่เหงา อันนี้สนุกกว่าไอ้ฆาตกรเมื่อกี้
มันคือฆาตกรมีเขาวิ่งไล่
อืม แต่ฆาตกรเล่นหลายคนแล้วสนุกดี แต่นี้มันใช้แบบความแบบ
ความชำนาญเชี่ยวชาญพ่อไปเลยแต่คือควีนทะลุตัว
ไปเร็วอะไรเดี๋ยวหล่น
ควีนทะลุตัวพ่อเลย
อ้าวแล้วไอ้นั่นไม่เดินมา
ไปอ้าวพ่อมาตาย
เหรอ เก็บถังอะไรวะ มันบอกให้เก็บถังวะ จะมีตัวอะไรมาไล่อีกปะเนี่ย ขึ้นมายัง
เก็บถัง
ไว้ใจไม่ค่อยได้เลยเกมเนี้ยอุ้ย นี่น่ากลัว
พ่อด่านนี้เป็นด่านที่คือค้างนานมากพ่อมันมีซอมบี้นะด่านนี้
นี่ไงพ่อนี่แหละซอมบี้
พ่อครัวมันมีพ่อครัวแต่ไม่ใช่พ่อครัวไหมนะไม่ใช่ไม่ใช่
อีเป็ดอีเป็ดชั่วมาอีเป็ดชั่วมา
มันตามพ่อไป
ตามมาทำไมเล่า
ถ้าเกิดตายก็ตายถ้าเกิด
เจอลูกศรเจอลูกศรมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อุ้ยเข้าท่อมาแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยด่านนี้
ไม่มีให้กดวิ่งเหรอวะ
ด่านนี้มันแบบ
เสียงอะไรกวิ้งกวิ้งวะเนี่ยโอ้โหที่งับ
พ่อไปก่อนไปห้องลับก่อน
ห้องลับไหน
มา
ไหนวะ
เนี่ย
ไปแล้วได้อะไรอ่ะ ได้ของเหรอ
นี่ไงถ่ายรูป
เฮ้ย มีห้องลับว่า โอ้โหเนี่ยมาแค่นี้เหรอ
อันนี้เป็นตัวที่จะวิ่งไล่เราแค่นี้
เออได้ถ่ายรูปก่อนแชะ เอาไว้ลงปกคลิป เป็นแบบเรียกว่า วันมอบตัวคุณครูอะไรเงี้ยไป
โอเค
อุ้ยหล่นตายห่าเลย
<laughs> เออ
ดีนะมันมีแบบต้องมันมันเกิดมันให้เกิดใกล้ๆนะถ้าเกิดไกลนี่คือช็อกเลย
อ้าว
โอ้ย
คือ ปกติแมปกระโดดปกติมันจะมีผีเสื้อ ตึม
นี่คือห้องอะไรวะห้องทำความสะอาดห้องซักรีด
เกือบลืม รีบไปไม่ได้อะ
ไปได้ออกมาดิ โอ้โหเจอเลเซอร์เต็มเลย
<laughs> ไม่ได้อะ มันเจอบอด
อันนี้บอกเลยว่ากินหมู
เอ้ย
ขึ้นบนดีกว่า
ไม่ให้กินเงินสด
อือโรงเรียนนี้มันแบบว่า
ไปทางนี้
ทางไหนเธอกู้ไปทางนี้เหรอ
ใช่
อุ้ย
เอื้อ
กำลังจะพูดเลยว่าใครจะไปเหยียบ เฮ้ยข้างหน้ามีคลาสเรียนอาร์ตอ่ะเราไม่อยากเรียนศิลปะตอนนี้
เพราะว่าศิลปะก็คือศิลปะการป้องกันตัว
ศิลปะก็คือศิลปะอ่ะ จะโดดทำไมล่ะเดินตามช่องร่องมันมาสิ มาเร็ว นี่เป็นการ โดดเรียนครั้งยิ่งใหญ่อุ้ยเดินดีๆสิบังคับดีๆสิ
ไม่ได้ พ่ออันนี้เป็นเราห้ามโดนหุ่น
ช่วยเหล่านี้อีกคืออะไรวะ
มันจะเป็นแบบน่าจะเป็นวิญญาณผีหุ่นนะหุ่น
น่ากลัวว่าจะไปยังไงอ่ะทุกคน
โอ้โหอันนี้
แต่ลองเดินไปเลย คือห้ามโดนเหรอ
ใช่ห้ามดูห้ามโดน
เอ้ย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอื้อ พ่อตกใจ
อะไรวะ
โดน
หูยห้องโคตรหลอนน่ะ
คือไอผีตัวที่มันหน้าขาวๆมันไม่ชอบเลยนะมันอยู่ในเกม
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยออกไปข้างนอกแล้ว โอ้โหนี่คืออยู่บนหลังคาตึกอ่ะยังไม่หนีพ้นอีโรงเรียนบ้านี่ เอาละเอาละเราไปตามนี้เลยฮึบ เอา เชี่ยอุ้ย
พ่อคุณได้คุณได้
โอ้ยตกมาเจอไอ้ตัวนี้ มันจะกรี๊ดทำไมอะอยากต่อยหน้าวะ
พ่อคุณไม่ยินเสียงนะคุณปิดอันนี้อยู่ปิดเสียงไว้
อู้ตาย ไม่ซื้อ ไปทางนี้แล้วกัน
เขาไม่มี
ฮึบ โอ้ตกลงไปเจออีคู
ในที่สุดก็ได้
อีคูหุ่นชั่วมา คาเฟ่
คาเฟ่
โอ้โหใครมาขายกาแฟแถวนี้วะ
คาเฟอีน พ่อนี่ไงด่านพ่อครัว
โอ้โหตายแล้วตายแล้วมันทำยังไงแล้วมันจะต้องผ่านยังไงทุกคนไปคนละทางดิไปคนละทางอย่ามาใกล้กัน
ทำยังไงจะถึงดูดิ อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่อพ่อ
อุ้ย โอ้ยใครมันทำเสียงกรี๊ดอีนี่เหรอตกใจเลย
เอาพ่อคุณผ่านแล้ว
เออก็พอล่อให้ไง
เฮ้ย เพราะมันไม่เหมือนกันนี่
ผ่านยังไงวะ ผ่านยังไงวะ
<laughs> ซูสอ อัว อุ้ยอุ้ย พ่อจะต้องเข้าไปตรงห้องครัวตรงนี้แล้วเข้าดู
รู้แล้ว
<laughs> Yeah, boy.
มา
เขาบอกให้ลงเหรอ
ได้ โอ้โหดำน้ำ
คุณว่ามันจะต้องเจอตัวอะไรไม่เจอหรอกเพราะว่าตัวที่มันจะฆ่าเรามันอยู่ตรงนี้
ดำน้ำ มีใครเคยเล่นจบหรือยังอันเนี้ย ขึ้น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  อุ้ยเป็นสระน้ำว่ะ
เฮ้ยขึ้นขึ้น มันว่าจะต้องมีตัวอะไรแน่เลย
ขึ้นทางนี้นี่บันไดอยู่นี่บันไดเอ๊ะบันไดปะวะ
อ่ะ
ไม่ใช่วะ
เอาขึ้นไม่ได้
ประตูปะเออประตู เอาไป ขึ้นรถบัส
รถบัสโอเค
มันต้องมีตัวมาไล่แน่ดูทรงแล้ว นี่ไงโอ้ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไหน
โอ้โหมันมาไล่กี่ตัววะเนี่ย
โอ้สิบเจ็ดตัว วิ่ง
มาเร็วมาเร็วมาขึ้นรถบัสเร็ว
ไหนอะตาม
ข้างหน้ามันมีดักอีกตัวหนึ่งมันดักสามตัว
โอ้โห
โอ้ย ขึ้นทันปะ
อ้าวพ่อรถบัสไปแล้ว ผมวิ่งไปนะโอ้โหหลายตัวนะหลายตัว
ตายแล้วแล้วรถขึ้นที่ไหนรถบัสกูอะ
ของของคุณกับของพ่อก็เหมือนกันที่คุณบอก มีไปแล้ว
อ้าไอ้พวกโง่ ไอ้พวกโง่ตามฉันไม่ทันหรอกบ๊ายบายโรงเรียนเสงเคง
ดูเหมือนว่า
อู้ห
รถมันจะเอียงแต่แต่พ่อไม่เอียงนะแต่มันเอียง
ู
พ่อคุณได้ถ้วยรางวัลมา
นี่คือชนะแล้วฮะ
ใช่เรียกอาชีพเม
โอ้โห โคตรเหนื่อยบอกเลย
สนามเด็กเล่นแล้ว คือทุกแมตช์ออบบี้ถ้าชนะมันก็จะแบบมีอะไรแบบนี้
เย้ผ่านแล้ว
นี่เขาก็จะรู้ตามด่านต่อไป
นี่คือจบแล้วฮะ
ว้าวซีรีส์เร็ว
นี่คือซีเลย นี่นะชื่อนี้นะหนีการคุมขังนางสาวอานิทรอนเนี่ยนะก็คือแบบเหมือนเราหนีออกจากโรงเรียนอะ
เสา อันนี้ทอน ออก บี้ที่น่ากลัวออกบีที่น่ากลัว
ออบบี้ที่น่ากลัว
ออบบี้ที่น่ากลัว
นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ เอ็ม เอ็ม จี Thailand ที วี ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย